ำให้ได้กล้ามเนื้อและด้านหน้าและด้านหลังเนี่ยในเวลาเดียวกันนะคะ ท่าแรกนะคะเริ่มจากการหยิบปล่อยนะคะดึงหยิบปล่อย กล้ามเนื้อด้านหลังนะคะ นวดด้วยอุ้งมือนะคะก็จะได้กล้ามเนื้อทั้งด้านหน้าและด้านหลังในเวลาเดียวกัน เมื่อหมดจากต้นแขนแล้วนะคะก็คือส่วนปลายแขนซึ่งเราเนี่ยมักจะเน้นกล้ามเนื้อด้านที่อยู่ริมนอกนะคะตรงจุดนี้ แล้วก็ถ้าจับหงายมือขึ้นเราก็จะนวดกล้ามเนื้อที่อยู่ริมในตรงจุดนี้นะคะ การนวดในเทคนิคต่างๆเรามักจะจบลงด้วยการทำรูปอย่างหนักเสมอนะคะเพราะการนวดในแต่ละเทคนิคอาจจะเป็นการช่วยทำให้มีการไหลเวียนของน้ำเลือดและน้ำเหลืองฉะนั้นถ้าเราไม่อยากให้มันคลั่งอยู่ในกล้ามเนื้อเราก็จะต้องดันกลับ แล้วก็ ถ้านักกีฬาเนี่ยเป็นประเภทที่ใช้กล้ามเนื้อในมือเยอะนะคะ ก็จำเป็นที่จะต้องนวดกล้ามเนื้อในมือด้วยโดยเฉพาะกล้ามเนื้อเนื้อทางด้านอุ้งมือนะคะ อันนี้ก็เป็นการลูบอย่างหนักของกล้ามเนื้อในอุ้งมือนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นขั้นตอนการนวดด้านหน้าของขานะคะซึ่งเราก็ ใช้วิธีการลูบอย่างเบาเพื่อกระจายน้ำมันไปทั่วขาเช่นเดียวกันนะคะ แต่สิ่งที่จะต้องระวังในเรื่องของการนวดขาด้านหน้าก็คือเมื่อลูบผ่านหัวเข่านะคะ เราจะไม่กดแรงเนี่ยลงบนลูกสะบ้าเพื่อให้กดลงไปบนข้อเข่าอย่างนี้จะทำให้เกิดการบาดเจ็บของผิวสะบ้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นเมื่อเราลูบอย่างหนักขึ้นมานะคะ เราลูบลักษณะนี้ขึ้นมาเนี่ยเมื่อผ่านหน้าสะบ้าเรามักจะ เปลี่ยนทิศของมือแล้วก็ทำลักษณะนี้แทนนะคะ ลูบ ขึ้นมา เตียงมันเลื่อน นะคะเมื่อเราลูบอย่างหนักเสร็จแล้วนะคะเราก็จะนวดกล้ามเนื้อต้นขานะคะซึ่งจะส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกล้ามเนื้อมัดใหญ่เพราะฉะนั้นเราก็จะใช้อุ้งมือในการนวดนะคะ ในการกดกล้ามเนื้อนะคะเข้าหากัน แล้วเราก็จะดัน น้ำเหลืองนะคะเข้าต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ด้านหน้าต้นขา นะคะทำสามารถทำเทคนิค บิดกล้ามเนื้อได้นะคะ ถ้าเราจับขาขึ้นตั้งในลักษณะนี้นะคะเราก็จะสามารถนวดกล้ามเนื้อด้านข้างนะคะได้เต็มที่ทั้งหมด นะคะสามารถใช้เทคนิคดึงนะคะแล้วก็ปล่อยกับกล้ามเนื้อ ต้นขาด้านหลังได้ นะคะใช้เทคนิคดึงปล่อยกับกล้ามเนื้อน่องได้ แล้วก็กล้ามเนื้อในส่วนปลายขานี้นะคะ เรา จะสามารถนวดได้เฉพาะกล้ามเนื้อทางด้านนอกเท่านั้นนะคะ เพราะว่าทางด้านในเนี่ยจะเป็นสันหน้าแข้งของกระดูกนะคะ ซึ่งไม่มีกล้ามเนื้อเกาะอยู่ การไปกดบนกระดูกแบบนี้จะทำให้นักกีฬาเจ็บนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะนวดเฉพาะกล้ามเนื้อที่อยู่ริมด้านนอก สามารถใช้เทคนิค กดคลึงด้วยนิ้วโป้งสลับอย่างนี้ได้นะคะ เมื่อสิ้นสุดการนวดทั้งหมดเราก็ไล่ ลูบหนักจากปลายเท้าขึ้นมาเป็นการจบ ค่ะทั้งหมดที่เป็นการนวดเพื่อการผ่อนคลายในนักกีฬานี่นะคะ ก็จะสามารถช่วยให้นักกีฬาเนี่ยรู้สึกว่าอาการเมื่อยล้าของกล้ามเนื้อเนี่ยลดลงอย่างรวดเร็วนะคะ แล้วก็นักกีฬาส่วนมากเนี่ยจะชอบวิธีการนวดแบบนี้นะคะ เพราะทำให้เขาเนี่ยผ่อนคลาย แต่ว่าความบ่อยในการนวดเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับนักกีฬาแต่ละคนซึ่งตอบสนองไม่เหมือนกัน ส่วนใหญ่แล้วเราอาจจะนวด สาม ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ แต่ถ้าเกิดว่ามีเป็นช่วงของการแข่งขันเนี่ยการนวดเพื่อผ่อนคลายเนี่ยจะต้องห่างจากการแข่งขันเนี่ยอย่างน้อย หนึ่ง ชั่วโมงนะคะ ไม่อย่างนั้นเนี่ยกล้ามเนื้อจะฟื้นตัวเพื่อจะพร้อมต่อการแข่งเนี่ยไม่ทันค่ะ
เมื่อรถคันหนึ่งนะครับถูกใช้งานจนถึงระยะเวลาที่กำหนดก็จะต้องมีการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าหากชิ้นส่วนไหนมีการเสียหายก็จะต้องเปลี่ยนอะไหล่นั่นเองแต่ว่าร่างกายของเราไม่เหมือนกับรถยนต์ครับเพราะอะไรนั่นแหละฮะก็เพราะว่าร่างกายของเราไม่มีอะไหล่นั่นเองครับ ฉะนั้นเมื่อร่างกายของเราหรือว่ากล้ามเนื้อต่างๆถูกใช้งานอย่างหนักแล้วจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการดูแลแล้วก็รักษาให้อย่างถูกวิธีนั่นเองเพื่อเราจะได้เล่นกีฬาที่เราชื่นชอบได้ตราบนานเท่านานนั่นเองครับ